อาโลสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ OMMY TV เช่นเคยเนาะและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V นั่นเองนะจ๊ะผมโอ้ยซึ่งวันนี้นี่เราก็จะมาเล่น skin B.Duck ของน้องบอนบอนกัน ดูดีเป็นเป็ดน้อยน่ารักเวอร์อีหอย น่ารักอะไรขนาดนี้เนี่ยอยากเอากดมาบีบมากเลยเนี่ยดูดีงงมาก และลูกระเบิดเนี่ยก็คือเป็นรูปเป็ดด้วยดูดีโอ้โหน่ารักมากๆเลย ถือก้างปลาเลยอีหอยหมา โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น skin ของน้อง B.Duck ตัวนี้กัน ไม่รู้ว่าเราจะเก็บสี่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทุบกระจกแม่งนี่นี่นี่ดอก พังให้หมด อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กันในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ดูดิ โรงงานผลิตอาวุธ โอ้ แบบนี้เนี่ยโอเคหน่อย จะได้แบบว่าไม่ต้องเดินไกลเนาะ วิแต่ละตัวดูดิ มีน้ำหอมสองตัว มีลุงคนป่า แล้วก็มีเชียร์ลีดเดอร์ โอ้คิดว่าจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะต้องเอา B.Duck เนี่ยไปตบให้โดนนะครับผมนะ มีชะนีสามตัวกับอีคนแก่อีกหนึ่งตัวเนี่ยอุ้ยเขาเปลี่ยนเป็นเออโบราณวัตถุเหรอ เดี๋ยวมึงเปลี่ยนเป็นโบราณวัตถุเหรอ เฮ้ย ไม่นะกูโดน stun อีกแล้วเลยเนี่ย โอ้ยอ้าวเปลี่ยนเป็นเชียร์ลีดเดอร์เหมือนเดิม <laughs> โอเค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 อีหอยเปลี่ยนอยู่นั่นแหละ โหลดเข้า map ไปที่เรียบร้อยกับ map โรงงานผลิตอาวุธ โอ้ดูท่าเดินนะ ดูดีน่ารักมากเลย อารมณ์มามาแนวแบบโมโนคุมะเนาะแต่ว่า ไอ ดี นี้ไม่มีโมโนคุมะไง มันอยู่อีก ไอ ดี หนึ่งโอเค เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราต้องเดินหาเซอร์อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อ้าว มีคนหลุดด้วยเหรอ นี่เนี่ยปาระเบิดไปก่อนนี่เนี่ยตูบแม่งก่อนหนึ่งอุ้ยมีโดนระเบิดด้วยอุ้ยเจ็บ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 ขอตีอีกทีหนึ่งเออเยี่ยมมาก หลุดไปก็ต้องโดนนั่งนะครับผมนะ เก็บสกิลไว้ก่อนแต่เดี๋ยวเอาอีนี่ไปนั่งก่อนเชียร์ลีดเดอร์ไม่เดินเลย มาเดี๋ยวเอานั่งก่อนนะจ๊ะ นี่เนี่ยนั่งไปก่อนนะปรับเปลี่ยนเวลาเสร็จปุ๊บแล้วก็วาง วางให้หมดครับผม วางให้หมดนี่แน่วาง ตรงนี้ด้วย เอาอีลูกใหญ่ไว้ตรงนี้ด้วย นี่แน่วางไปก่อนจ้ะ เออเยี่ยว อุ้ยมีคนปั่นอยู่ตรงนั้นหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปก่อน โอเค เยี่ยมมาก มีใครจะมาช่วยไหมนะ มันได้ยินเสียงหูเด้งแถวนี้อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะใคร อีไหนมันจะมาช่วย เอ อยู่ในบ้านหรือเปล่านะ ไม่มี อีหอยไม่มี อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เอ้า อุ้ย นั่นไงมันมาช่วยกันแล้ว นี่เนี่ยทุบก่อนครับผมหนึ่งว่าอีหมูนี่นา หมูป่าจะไปไหนจ๊ะ อุ้ย ทุบแม่งก่อนนะครับผมหนึ่ง เออ เยี่ยวมาก ล้มไปเลย มาช่วยก็ไม่ได้นะจ๊ะผมเพราะอีนี่หลุดไปแล้ว นี่เนี่ยนั่งไปก่อนนะจ๊ะหนึ่ง เอ อ เยี่ยวมาก ไปเราต้องหาอีหมูป่าก่อน มันน่าจะหนีไปไกลแล้วละมั้งตอนนี้ เออ อ้าว มีการปั่นสำเร็จแล้วหนึ่งเครื่องนะจ๊ะผม ถือว่าเกมนี้เกมไวอยู่นะ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องหาเดินก่อน อีหอย อ้าว ปั่นกันอีกแล้วสองเครื่อง อีเวน เหลือสามเครื่อง โอ้ ไม่น่าจะมีคนมาช่วยเชียร์ลีดเดอร์แล้วละมั้งใช่ไหม โอเค เราไปล่าคนอื่นดีกว่า อยู่ไหนกันนะอีพวกเซอร์ อีพวก survival ที่น่ากลัวทั้งหลายนี่เนี่ยปาไปก่อนครับผมหนึ่ง <laughs> ปาทำไมไม่รู้ ปาไปงั้นแหละ เอ เครื่องสั่นมันก็ไม่มีนะ อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนกันน่ะ เอ อยู่ที่ไหนกันเนี่ย หายหัวไปไหนกันหมด อีบ้า หายหัวไปไหนกันหมด เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ดูก่อนแป๊บนึง อยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะ เอ ตรงนี้แน่นอนเลย ใช่ไหม โอ้โห ตรงนี้ก็ไม่มีหูเด้งอะไรวะเนี่ย พวกเธอหายไปไหนกันหมด โอ้ย บ้าบอคอยทอด อ่า หรือว่าอยู่หลังบ้านนั้นวะ เดี๋ยวไปดูก่อนแป๊บนึง เออ อ่า ได้ยินเสียงหูด้วยแสดงว่าปั่นกันอยู่หลังบ้านนี่เนี่ย ปาระมงระเบิดไปก่อนครับผมหนึ่งปาระเบิด โดนไหม โอ้โห ไม่โดน ไม่โดน โอ้โห กระโดดข้ามอย่างงี้ อ้าว อีน้ำหอมสินะ ยังไงมึง นี่เนี่ย อุ้ย ตีไม่โดนอีบ้า <laughs> มันหนีไปก่อน ยังไง รันจวนจะหนีไปไหน รันจวนเสื้อขาว เธอหนีฉันไม่พ้นหรอกนะ นี่เนี่ยโดนระเบิดไปก่อน แล้วก็ อุ้ย เดี๋ยว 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 รอก่อน เดี๋ยวรอก่อน จะวาร์ปมาไหม จะวาร์ปกลับมาไหม เออ วาร์ปกลับมา เรียบร้อย นี่เนี่ยปาระเบิดไปก่อน แล้วก็บิงอัดหน้า แล้วก็ตบหนึ่งทีครับ เออ เยี่ยวมาก สลับ skill แป๊บหนึ่ง โอเค สลับ skill เป็น teleport ยังไง มา เอาดิ เอาดิ โดนระเบิดนะ ระวังโดนระเบิดนะ เออ โดนระเบิดไปแล้วหนึ่ง เยี่ยวมาก มานี่เลยจ้ะอีนี่ ต้องโดนนั่งนะจ๊ะ ไป นั่งไปก่อนเลยจ้ะ อีรันจวนชุดขาว อ่า อีนั่น มันหน้ามันโหนกปั่น อีนี่เกรงใจ hunter บ้าง เอาขี่หมู ขี่หมูทำไม ขี่หมูทำไมฮะ ขี่หมูทำไมฮะ ต้องโดนระเบิดนะจ๊ะ อุ้ย โอ้โห บังอาจชนไง ชนเก่ง นี่เนี่ย ชนเก่งงั้นเหรอ ชนเก่งงั้นเหรอ นี่เนี่ย ทุบก่อน ยังไง มึงต้องโดนตบ อุ้ย ไม่โดน อีหอยอะไรจะหนีไปไหน หนีฉันไม่พ้นหรอกนะรันจวน หนีฉันไม่พ้นหรอกนะจ๊ะรันจวน ไป เอาอีนี่ไปนั่งก่อน มานี่ มานี่เลยจ้ะ นั่งรอบสองแล้วสินะรันจวนชุดขาว ไป รองเท้าแดงด้วย นั่งลงไป อีนั่นมันก็ยังมันหน้ามันโหนกปั่นเนาะ เออ มันหน้ามันโหนกปั่นเฮ้ย ออกไปไกลๆแปะ อุ้ย มีรันจวนตรงนี้ด้วย โอเค เรารู้ตำแหน่งทุกตัวแล้ว ทุกตัวอยู่ที่นี่กันหมด ไปไหนมึง มึงหนีไม่พ้นหรอกอีรันจวน เอา เอาฉีดน้ำหอมเก่ง อ้าว วาร์ปเก่งได้ แต่วาร์ปเก่งอย่างนี้ก็ต้องโดนตบ โอ้โห โดนตบไม่โดนอีอีเวน เฮ้ย อีนี่ไม่มีใครมาช่วยเนาะ ไปไหน ยังไง อ่า อีรันจวน อีนี่ หนีเก่งไง หนีเก่ง ฉีดน้ำหอม อ้าว โอ้ โดนระเบิดอีก โง่ โง่ วาร์ปทำไมก่อน โง่ วาร์ปทำไมก่อน โง่ ยังไงจ๊ะฮะ นี่แน่ วางระเบิดไปก่อนนะจ๊ะหนึ่ง ระเบิดอันนะ ทุบแม่งเลยหนึ่ง ฮ่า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  วาย โดนเป็ดทุบไปเลย วาย มาเดี๋ยวเราจะเอาอีนี่ไปนั่งกันก่อน มานี่ เอ อีหมูป่าน่าจะอยู่แถวนี้นะใช่ไหม อยู่แถวนี้แหละดูทรง เดี๋ยวเอาอีนี่นั่งก่อนเพราะอีนี่แค่นั่งรอบแรกเอง มันขี่หมูแล้วล่าสุด โอเคมาเลยจ้ะ อ้าวหมูป่านี่แน่ทุบอุ๊ยโอ้โหบังอาจชนฉันชนไข่ฉันนี่แน่ชนไข่ฉันเหรอฮะชนไข่ฉันเหรออีชั่วนี่แน่ทุบไปก่อนครับผมหนึ่งเกมไวด้วยอู้มาเลยจ้ะมานี่แปะเราไปนั่งกันเถอะอ้าว อีหอยกดยอมแพ้ไปแล้วว่าโอ้ยกดยอมแพ้เก่งเดย์แล้วครับผมชนะแล้วนะครับหนึ่ง อี เอ ผมหล่อขนาดนี้เนี่ยหาหัวหมูหนึ่งอันนะจ๊ะเออเยี่ยวมากเยี่ยวเก่ง เป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าเอ่ยกับ skin B.Duck นั่นเองเนาะจะบอกว่า skin นี้เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะฮะผมนะแต่เปิ้ลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอากลับมาขายเมื่อไหร่โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเปิ้ลก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย ก่อนลาตอนนี้เนี่ยเราก็จะเอาปลาทุบกระจกก่อนมึงใช่ไหมนี่ในอีเวนต์ทุบทุบแตกไว้ บ๊ายบาย